พี่เต้บอกให้ผมถอยออกมาห่างๆฮะนี่ตอนลงครั้งแรกเป็นภูเขาไฟอย่างนี้เลย ไข่ลงไปครั้งแรก สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ผมอยู่ในร้าน ข้าวแกงพี่แตนสาขา2นะตามสัญญาที่ ว่าจะพามาดูวันนี้เป็นวันแรกที่พี่แตนเขาเปิดร้านนะฮะ ตาม คอนเทนต์การเปิดร้านพี่แตนคือราดข้าว19 บาทนะ ใครมาวันนี้ก็ราดข้าว1อย่าง19 บาทกำลังขายกันวุ่นเลยฮะเปิดร้านวันแรกมี เมนูมี กับข้าวหลากหลายอลังการมาก แล้วก็มีคนสั่งมาละเป็นใส่กล่อง20กล่องแล้วก็มี คนมาซื้อกันรัวๆเลยนั่งรับประทานก็มีเดี๋ยวผมหมุน ให้ดูเพื่อนๆดูบรรยากาศ360องศานะฮะ ร้านข้าวแกงพี่แตน นั่งทานได้สบายๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ลุยครัวนะเหมือนเดิม ลุยครัวพาไปดูพี่แตนทำกับข้าวกันครับ ไปดูในครัวกันไปเจอพี่แตนกันครับ นี่ครับเมนู ที่จะเตรียมทำอันนี้คือไข่ลูกเขยฮะ เป็น step ที่ผมเคยบอกว่าไม่เคยเห็น พี่ตูนทอดไข่ลูกเขยเลยเวลาไปแล้วซื้อมาชิม จะบอกให้ว่า เมื่อคืนนั้นนั่งตัดคลิปไข่ลูกเขยอยู่ก่อนมาเนี่ย ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเราไม่เคยเห็นเลยเนาะที่เขาทอดไข่เดี๋ยวเราจะเห็นเขาทอดไข่ไข่ลูกเขย <laughs> ทอดไข่ลูกเขย นี่ไข่ลงไปอย่างนี้เลยครับ ไม่นานใช่ไหม
ไม่นะ
นี่ไฟ
ไปแรงหน่อยได้ครับ
แรงหน่อยเนาะ
ลงสภาพก็เกลี่ยมันแค่นี้ครับ
นี่ไข่เป็ด
ใช่ค่ะ
เนี่ยไข่ลูกเขยฮะเมนูไข่ลูกเขยที่ผมบอกว่า ไม่เคยเห็นตอนทอดมาให้เพื่อนๆดูตอนทอดกันแล้ว อ๋อน้ำมันต้องเยอะ
แล้วก็เอาทัพพีลงไป
อ๋อทัพพีลงไปดุนๆมันหน่อย นี่ถ้าแรงเกินไปมันแตกไหมมันระเบิดไหม
ใช่ครับ
เนาะ ผมเคยทำเองอ่ะมันระเบิดพุ่งเลย
เกลือไง
อ๋อเกลือคลุกเกลือหน่อยเหรอ
ครับ
คลุกเกลือหน่อยนะ ผมสูตรทอดไข่ลูกเขย มีเคล็ดลับ พี่เต้พี่ตูนบอก น้ำมันใหม่ทอดไม่สวย อันเนี้ยน้ำมันผ่านการทอดหมูกรอบมาแล้วนะ
ใช่
เราทอดหมูกรอบมาเป็นสิบสิบโลแล้ว น้ำมันก็จะมีสีสันขึ้นมานิดนึง
สีก็ให้แบบนี้
แต่ก็ไม่ใช่น้ำมันเก่าดำอะไรนะฮะ น้ำมันทอดหมูกรอบมามันก็มีความหอมมีความ
สีของน้ำมันนะ
สีของน้ำมันไม่ใช่น้ำมันดำนะ เพียงแต่ว่าถ้าเคล็ดลับเนี้ยมันจะทำให้สีสวยขึ้น น้ำมันนี่ก็ทอดหมูกรอบมาแล้วครับ
เริ่มสวยแล้ว
เริ่มแล้วสวยแล้ว
เหลืองแล้วใช้ได้
ได้ที่ประมาณนี้ พี่เต้ก็เอาขึ้นเลยครับนี่ได้สีอย่างนี้เลย ไข่ลูกเขยไข่ลูกเขย สวยไหมครับเพื่อนๆมาดู นี่จังหวะนี้นะจังหวะอันตรายฮะ จังหวะอันตราย
แต่มันเป็น
ทอดเยอะไปก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ต้องใส่น้อย
พี่เต้บอกให้ผมถอยออกมาห่างๆฮะนี่ตอนลงครั้งแรกเป็นภูเขาไฟอย่างนี้เลย ไข่ลงไปครั้งแรก เราต้องรีบไม่ให้มันติดแล้วป่ะ
แต่ว่าหลังดัน
ดันหน่อยนะดันหน่อยไม่ให้มันติด
เอาหน้ามันเดี๋ยวมันแตกครับ
อ๋อเอา เดี๋ยวความคม ดูอย่าให้ ตะหลิวไปดัน เดี๋ยวไข่แตก แกงส้มเนี่ย
ล้างน้ำ
ต้อง เตรียมขยำนี่แหละ หมูกรอบที่ทอดไว้เนี่ยฮะ เตรียมเอาไปใส่ผัดพงผัดผักอะไรต่างๆทอดเสร็จก็ทอดไข่ลูกเขยต่อมาครับไข่ลูกเขย มะขามเปียกลงไปแล้ว
มานอนมันขึ้นแหละ
น้ำปลา นี่น้ำราดไข่ลูกเขยแล้วฮะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย สวยไหมสวยเนาะทอด
น้ำมันใหม่
เคี่ยวให้เดือดให้หอมเลยเนาะหอมหอมน้ำตาล ได้สีด้วย ให้มันไหม้นิดนิดมันได้สี ได้ที่ราดเลยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวรอ มีหอมเจียวอะไรพวกนี้เนาะ มาขึ้นสู่เวทีแล้วครับ นี่ นี่ครับ ตักใส่ถุงก็ได้เอาไปกินบ้านก็ได้นั่งรับประทานก็ได้นะครับ ทีมงานวันนี้ใน วันที่เปิดสาขา2นี่ก็เลยหยุดสาขา1ไว้1วัน แต่สาขา1ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ครับ มาถาม เจ้าของร้านสาขา2มายังไงครับที่นี่
มาจากทางไหนคะ ถ้ามาจากทาง
ตรงนี้อยู่ตรงไหนเอางี้ดีกว่าตรงนี้อยู่
ตรงนี้มันเข้าทางเลียบคลองทวีได้ แล้วก็เข้าทางพุทธมณฑลสาย 4ได้ค่ะ
ครับตรงนี้เขาเรียกว่าซอยกระทุ่มล้มเท่าไหร่นะ
กระทุ่มล้ม18
18 ร้านอยู่ตรงข้ามกับบ้าน
ค่ะ
เอื้ออาทร
เอื้ออาทรสาย 4ค่ะ
ลูกค้าช่วยบอกร้านอยู่ตรงข้ามบ้านเอื้ออาทรสาย4ครับนี่ครับ
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแวะรับประทานกันได้ครับ